สวัสดีครับ ผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ครับ วันนี้ผมมารีวิวติดตั้งสินค้ากับ Yamaha Xmax 300 นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ลูกค้าติดตัวแท่นยึดกระจกนะครับ พร้อมกระจกทรง R สาม นะครับ อันนี้เป็นแบบยาวนะครับ ถัดมานะครับก็มีการใส่ตัวนี้นะครับเสริมด้วยบูชหน้าและหลังชิวเป็นสแตนเลสนะครับ เพิ่มความแข็งแรงในการยึดเกาะนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ขาดด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีแท่นบาร์บาร์หลังชิวนะครับ อันนี้ของ Motowolf นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นบาร์ยึดที่แท่นได้เลย ถัดมาเป็นขายึดกล้อง GoPro อลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็ยึดกับที่บาร์นะครับ แล้วก็ที่จับมือถือของ Motowolf นะครับ เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ อ่า ถัดมานะครับก็มีการถอดกระจกเดิมออกใส่น็อตแต่งสแตนเลสนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านขวานี่ก็ใส่เป็นบาร์สั้นอลูมิเนียม Motowolf นะครับ แล้วก็ที่วางขวด อันนี้สามารถใส่แก้วยูติก็ได้นะครับ แล้วก็ยึดด้วยน็อตอุดสแตนเลสนะครับ แบบยาว แล้วก็ถัดมานะครับเป็นตัวแร็คท้ายนะครับ อันนี้แร็คท้ายอลูมิเนียมของ Xmax นะครับ อ่า นี่ครับ ก็อันนี้ก็แต่งเป็นแบบสาย touring เลยครับ อันนี้ดูรอบๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับครับ ผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ